สวัสดีครับผมเติมไขมัน Channel วันนี้ผมมีสูตรไก่ทอดตลาดนัดไว้ทำขายสร้างอาชีพมาฝากกันนะครับผมพร้อมวิธีการสับไก่ทอดไก่ให้สีเหลืองสวย กรอบนานรสชาติดีครับผมนี่จะเป็นชิ้น สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะครับนี่ครับหนังกรอบเนื้อฉ่ำครับผมเดี๋ยวเราไปดูสูตรและลงมือทำกันเลยนะครับวันนี้ผมจะใช้เป็นไก่ตัวนำมาชำแหละเป็นชิ้นส่วนเอานะครับตอนนี้ก็ชิ้นละประมาณ สิบห้า บาท เราจะซื้อเป็นพวกชิ้นส่วนมาทำเลยก็ได้นะครับถ้าเราได้เป็นตัวมาชำแหละเองก็ราคาจะถูกกว่าชิ้นส่วนนิดนึงบางที่ขายส่งราคาไก่ตัวถูกครับผมนำมาทำเองกำไรนี่ค่อนข้างดีเลยนะครับตัดปีกแล้วก็ผ่าครึ่งเลยนะครับผมตัวหนึ่งนี่ผมจะสับได้ประมาณทั้งหมด สิบห้า ชิ้นไก่ไซส์นี้ก็โลเจ็ดโลแปดขีดครับผมถ้าเราจะขายเป็นชิ้นชิ้น สิบห้าถึงยี่สิบ บาทได้นะครับไก่ที่ผมซื้อมาก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบสองถึงหกสิบห้า บาทนะครับต่อกิโลกรัมตัวน่องถ้าเป็นชิ้นใหญ่ก็ ยี่สิบ บาท ถ้าเป็นชิ้นเล็กก็ สิบห้า ได้ครับผมจริงๆเราจะสับเป็นชิ้นละ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ได้หมดเลยนะครับของผมก็จะสับชิ้นประมาณนี้ สิบห้า ยี่สิบ นะครับผมราคานี้ก็ซื้อง่ายขายคล่องนะครับส่วนในหนาก็แล่ให้บางนิดนึงถ้าเราทำขายก็ดูชิ้นใหญ่ด้วยนะครับผมนี่ครับฝั่งนี้รวมปีกผมจะสับได้ทั้งหมด เจ็ด ชิ้น แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะมีคอติดด้วยผมสับได้ แปด ชิ้นครับผมรวมทั้งหมดตัวนี้ผมสับได้ สิบห้า ชิ้น สับเสร็จก็นำไปล้างทำความสะอาดนำไปหมักได้เลยนะครับผมสูตรนี้ผมใช้ไก่ทั้งหมด สาม ตัวน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าโลครึ่งนะครับตัวแรกนี้ผมใส่เป็นรากผักชีประมาณ เจ็ดถึงแปด ชิ้นตามด้วยกระเทียม หกสิบ กรัม ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงจะได้ปั่นง่ายนะครับทอดเสร็จนี่จะหอมน่าทานครับผมสูตรนี้ แล้วก็จะปรุงรสด้วยเกลือประมาณสักหนึ่งช้อน เป็นช้อนแกงนะครับตามด้วยรสดีเป็นรสดีไก่นะครับประมาณสักหนึ่งช้อนครึ่ง น้ำตาลทรายสองช้อนครับผมแล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวประมาณสักหนึ่งช้อนครึ่งเครื่องปรุงพวกซอสนี้เราจะไม่ได้ใส่เยอะมากนะครับเวลาทอดไก่จะสีดำคล้ำไม่สวยนะครับผมทำขายตัวนี้ก็ต้องใส่นิดนึงชูรสครับผมตามใจชอบเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยพริกไทยประมาณสักสามช้อนเป็นช้อนชานะครับตัวนี้ใช้เป็นพริกไทยดำบวกขาวได้นะครับสูตรหมักเครื่องหมักเราก็จะมีประมาณนี้ครับผมสูตรนี้เราจะหมักไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วก็ค่อยนำไปทอดได้เลยนะครับเดี๋ยวพามาดูสูตรแป้งกันต่อเลยนะครับผมสูตรนี้กรอบอร่อยจริงนะครับอย่างแรกเป็นแป้งทอดกรอบ สี่ร้อย กรัม รวมกับแป้งข้าวเจ้า สี่ร้อย กรัมนะครับผมแล้วก็จะปรุงรสแป้งนิดนึงรสดีสักหนึ่งส่วนสามช้อนก็จะมีเกลือน้ำตาลอย่างละนิดหน่อยนะครับประมาณเท่าๆกันครับผมผงฟูตัวแป้งเราจะได้ฟูกรอบน่าทานนะครับปลายช้อนครับผมน้ำเปล่าค่อยๆเติมได้นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นน้ำปูนใสใส่ไปประมาณนึงเลยนะครับตัวนี้จะช่วยให้แป้งเรากรอบมากกรอบนานขึ้นนะครับผมค่อยๆเติมได้นะครับน้ำของผมก็จะเหนียวหนืดประมาณนี้ไม่ต้องข้นมากนะครับนี่ครับตัวไก่นี่ผมหมักไว้ประมาณสามชั่วโมงครับผมแล้วก็นำลงไปทอดได้เลยนะครับไก่จะเหลืองสวยไม่สวยกรอบไม่กรอบนี่อยู่ที่วิธีการทอดเลยนะครับไฟที่เราใช้ทอดครับผมสำคัญมากช่วงแรกนี้ผมจะใช้เป็นไฟค่อนข้างแรงนิดนึงถ้าใช้ไฟอ่อนไปตัวแป้งเราอาจจะติดกระทะหรือว่าอาจจะไม่เกาะไก่ได้นะครับนี่ครับตัวนี้เราทอดมาได้ประมาณสักสองนาทีค่อยๆแยกไก่ออกจากกันนะครับผมก็จะมีบางตัวที่ติดกันอยู่นะครับให้แป้งเซ็ตตัวหรือว่าเกาะไก่ก่อนครับผมค่อยคนนะครับทอดมาได้ประมาณ สามถึงสี่ นาทีก็ปรับไฟลงนิดนึงได้นะครับแล้วก็ใช้เป็นไฟกลางทอดไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับไก่จะเหลืองสวยเหลืองทองเลยนะครับ สูตรนี้จะไม่ได้ใส่สีเลยนะครับผม ช่วงนี้ก็ใช้เป็นไฟกลางนะครับในการทอด ตัวนี้ผมจะใช้เวลาทอดประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณไก่ที่เราใช้ทอดแต่ละครั้งเลยนะครับผม ช่วงสุดท้ายนี้ให้เร่งไฟประมาณ สิบห้า วิแล้วก็ค่อยตักขึ้นนะครับ ไก่เราจะได้ไม่อมน้ำมันนะครับผม ถ้าใช้ไฟเป็นไฟพอดีนะครับ ไก่เราจะกรอบนานสีเหลืองสวยน่าทานมากครับผม ถ้าชิ้นประมาณนี้เราใช้ไฟแรงทอด ทอดประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีสุก ตัวแป้งสังเกตได้เลยนะครับ จะไม่กรอบนาน แล้วก็สีจะไม่เหลืองสวยแบบนี้ครับผม สีจะออกซีดๆ กรอบแค่แป๊บเดียว แล้วก็ไก่ข้างในก็จะไม่ค่อยสุกเลยนะครับผม แป้งอาจจะติดขมนิดนึงด้วยนะครับ เราจะขายเป็นชิ้น สิบห้า บาท หรือว่า ยี่สิบ ก็ได้นะครับผม ถ้าได้ต้นทุนไก่ไม่สูงมาก ขายจำนวนเยอะก็ชิ้น สิบห้า บาทก็ได้นะครับ นี่ครับ ชิ้นประมาณ ยี่สิบ ก็ได้ หรือว่า สิบห้า ก็ได้ครับผม ฟังเสียงแป้งเสียงหนังไก่ครับ กรอบน่าทานกำลังดีเลยนะครับผม โอเคครับ ใครที่อยากจะได้สูตรหรือว่ากำลังมองหาสูตรไก่ทอดไปต่อยอดทำขายสร้างอาชีพ ลองใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับ ไก่เหลืองสวยกรอบนานรสชาติดีต้องสูตรนี้เลยนะครับผม ไปลองทำตามกันดูได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ